สาเหตุนี้เกิดจากธรรมชาติหรือจากฝีมือคนได้ตรวจสอบยังครับ
โอ้อันนี้ไม่ต้องถามเลยนะครับโอกาสที่จะเกิดไฟป่าโดยธรรมชาตินั้นในประเทศไทยเนี่ยมีไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่จะเกิดจากฝีมือมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นด้วยความตั้งใจไม่ว่าจะเป็นด้วยบางครั้งอาจจะไม่ได้ตั้งใจว่าจะเผาเพียงแค่นี้แต่ไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ทำให้ลามปามไปจนเกิดสถานการณ์อย่างที่เราเห็นนะครับไฟป่าส่วนใหญ่นะครับเกิดจากสถานการณ์เช่นนี้ทั้งนั้นนี่คือสาเหตุที่ทำไมในปีนี้ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจึงได้ร่วมมือกับหลายๆภาคเอกชนและก็พี่น้องประชาชนในการที่จะเก็บเชื้อเพลิงต่างๆนะครับในโครงการชิงเก็บก่อนเผานะครับแต่ว่ายังไม่วายก็ยังเกิดสถานการณ์เช่นนี้ก็เป็นที่น่าเสียใจแล้วก็ต้องขออภัยพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่เกิดสถานการณ์เช่นนี้แต่ว่าทางกระทรวงเองก็ได้จัดกำลังคนแล้วก็เตรียมรับมือกับสถานการณ์นะครับตามตามที่ตามแต่ละเหตุที่เกิดนะครับ
สถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม หรือว่าสถานการณ์ฝุ่นควันเล็กอย่างเงี้ยค่ะ ได้ประสานสถานการณ์ยังไงบ้าง
ตอนนี้เดี๋ยวต้องเช็คทางสภาพอากาศนิดหนึ่งว่าสภาพอากาศที่ภาคเหนือตอนนี้ลมเป็นอย่างไรนะครับถ้าหากว่ามีลมแรงก็จะสามารถพัดพาเอาฝุ่นควันเหล่านี้เนี่ยออกไปกระจายไปตามพื้นที่จนไม่เกิดผลกระทบได้แต่ถ้าหากว่าเกิดอาการของอากาศกดทับด้วยก็จะยิ่งเพิ่มความเรียกว่ารุนแรงของ พี เอ็ม สองจุดห้า ขึ้นไปแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เช็คกับสภาพอากาศของทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับต้องขอรอรายงานก่อนถึงจะตอบได้นะครับ
กรณีเขื่อนดงพญาเย็นเขาใหญ่อะค่ะ เรื่องยูเนสโกอะค่ะ ได้รับรายงานหรือมีความคืบหน้ายังไงบ้างอะคะ
อันนี้ต้องเรียนว่ายูเนสโกไม่ได้ถามเฉพาะเขื่อนใดเขื่อนหนึ่งนะครับคือในบริเวณอุทยานแห่งชาติที่เป็นมรดกโลกตรงนั้นมีแผนต้องย้ำว่ามีแผนนะครับการศึกษาเขื่อนใหญ่ๆอยู่หลายเขื่อน ทีนี้ก็เป็นตามปกติที่ทางยูเนสโกได้สอบถามมาเพราะว่าการทำโครงการใดก็แล้วแต่ถ้าหากมีผลกระทบกับความสมบูรณ์นะครับหรือว่าความสมบูรณ์ภาพรวมของพื้นที่มรดกโลกนั้นนะครับทางยูเนสโกก็จะมีความเป็นห่วงและก็กังวลทีนี้เรื่องนี้ได้สอบถามมายังประเทศไทยได้ระยะหนึ่งแล้วแล้วทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ได้ตอบกลับนะครับทางยูเนสโกแล้วว่าแผนที่ให้ดูนั้นเนี่ยเป็นเพียงแผนการศึกษาเรียกว่าระบบน้ำของทั้งประเทศนะครับไม่ได้แปลว่าเราจะมีการก่อสร้างไม่ได้แปลว่าเราได้ดำเนินการก่อสร้างเป็นเพียงแค่แผนการศึกษาเท่านั้นเองว่าถ้าจะแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำทั้งระบบนะครับภาคเหนือกลางอีสานใต้นั้นจะต้องมีการดำเนินการอย่างไรบ้างส่วนแผนที่เกิดขึ้นมานั้นณขณะนี้ยังไม่ได้มีการทำ อี ไอ เอ ยังไม่ได้มีการ อนุมัติงบประมาณยังไม่ได้มีการก่อสร้างใดๆนะครับทางกระทรวงก็ได้ชี้แจงทางยูเนสโกไปก็เข้าใจกันดีนะครับ
แต่ทำไมมันมีข่าวออกว่าเราเสี่ยงที่จะหลุดมรดกไปอะ
อ๋อก็มีข่าวอย่างนี้ตลอดนะครับขนาดก่อนหน้านี้เรื่องของแก่งกระจานก็มีข่าวออกมาว่าทางยูเนสโกได้ชะลอเรื่องเข้าแต่ว่าในความเป็นจริงนะครับเมื่อวานนี้ทางยูเนสโกก็ได้ประชุมกันเรียบร้อยแล้วว่าจะมีการประชุมมรดกโลกกันในกลางเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้แล้วก็แก่งกระจานก็จะเป็นหนึ่งในวาระที่ได้นำเสนอเข้าพิจารณาดังนั้นข่าวที่เกิดขึ้นบางครั้งก็คงต้องขอให้พี่น้องประชาชนเช็คความแม่นยำก่อนนะครับเพราะว่าบางทีจดหมายฉบับเดียวกัน มีสื่อบางสื่ออาจจะพลาดพลาดเคลื่อนทำให้พี่น้องประชาชนเข้าใจผิดได้นะครับแต่ว่าการที่ยูเนสโกจะดำเนินการอะไรอย่างไรก็แล้วแต่นั้นต้องมีการสอบถามแล้วก็ เรียกว่าตรวจสอบข้อเท็จจริงกันก่อนนะครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ถามของคณะกรรมการในทุกๆประเด็นได้ไม่ได้มีประเด็นใดที่น่าเป็นห่วง
ปัญหาชายแดนเมียนมานะคะ เรื่องการทะลักเข้าสู่ชายแดนนะคะ เห็นว่าในส่วนนี้ มีการมีในส่วนของผู้อพยพเดินทางเข้ามาด้วย
อันนี้คงต้องหารือกับเป็นเรื่องของนโยบายนะครับต้องหารือกับฝ่ายมั่นคงก่อนว่าจะมีแนวทางปฏิบัติอย่างไรแต่ว่าในขณะนี้ถ้ามีอยู่ในส่วนของกรมอุทยานเองเนี่ยเราก็จะควบคุมพื้นที่ไว้ก่อนต้องมีการตรวจคัดกรองเรื่องโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็กันบริเวณไม่ให้ เรียกว่ามีการกระจายตัวออกไปหลายพื้นที่แล้วก็คงต้องขอความชัดเจนจากฝ่ายมั่นคงก็ทางทางทหารก่อนว่าจะมีแนวทางดำเนินการอย่างไรนะครับ
หนักไหมคะตอนนี้ ผู้อพยพเดินทางเข้ามาเยอะไหมคะ
อะไรนะ เท่าที่ทราบก็เป็นก็เป็นหลักพันแต่ว่าก็เรายังควบคุมได้อยู่นะครับยังสามารถเรียกว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยเราได้ให้ทางเจ้าหน้าที่เดินลาดตระเวนแล้วก็ตรวจตรากันอย่างละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับ
เป็นที่น่ากังวลไหม
โอเคขอบคุณครับ
ไอ้กอซิลล่าครับลิง
ใช่เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นมันเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับแต่ก็อย่างที่เรียนว่าต้องคงต้องขอทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนเพราะว่าตอนนี้มันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นค่อนข้างปัจจุบันทันด่วนนะครับเดี๋ยวขอรายงานเพิ่มแล้วจะได้แจ้งให้สื่อมวลชนได้ทราบ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่าน
ตอนนี้
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ